สวัสดีค่ะ พบกับทิปในรายการ The Financial รายการที่จะย่อยเรื่องการเงินยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายภายใน 3 นาทีค่ะ ยุคนี้นะคะ ใครๆก็มองหาช่องทางลงทุนเพิ่มรายได้แบบ Passive Income ตอนนี้เนี่ยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์กำลังฮอตฮิตมากๆ เพราะว่าเปรียบเสมือนเรากำลังเลี้ยงห่านทองคำทำให้เราเนี่ยได้ไข่ทองคำกันอยู่เรื่อยๆนะคะ พูดง่ายๆก็คือการลงทุนในอสังหาเนี่ยเหมือนทำให้เราได้กำไรอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น EP นี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการลงทุนอสังหาในรูปแบบของการปล่อยเช่าคอนโด ต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าการลงทุนปล่อยเช่าคอนโดเนี่ยถือเป็นการลงทุนระยะยาวค่ะ ในระหว่างที่เราปล่อยเช่าก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆตามมา เช่นค่าส่วนกลางแล้วก็ค่าซ่อมบำรุงตามมาด้วยนะคะ นอกจากนี้การแข่งขันในตลาดปล่อยเช่าตอนนี้ก็ค่อนข้างสูงด้วยค่ะ เราจึงต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าใครคิดว่าพร้อมสำหรับโอกาสการลงทุนครั้งนี้ ต่อไปค่ะเราไปดูขั้นแรกในการเลือกคอนโดที่จะลงทุนกันค่ะ การเลือกคอนโดที่จะลงทุนค่ะมีเทคนิค 5 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คือทำเลแม่เหล็กดึงดูดคน ใกล้ตึกใกล้ออฟฟิศใกล้นิคมอุตสาหกรรม แล้วก็ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือถ้ายิ่งใกล้รถไฟฟ้าได้ก็จะยิ่งดึงดูดผู้เช่าได้ดีมากๆเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นโครงการของ The Line เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของทำเลที่ติดหรือว่าใกล้รถไฟฟ้ามากที่สุดทำให้ผู้เช่าเนี่ยก็จะอยากมาเช่าอยู่ตรงนี้มากขึ้นค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เลือกขนาดห้องให้พอเหมาะนะคะ ถ้าเป็นคอนโด 1 ห้องนอนก็ควรจะมีขนาดที่ 28-35 ตารางเมตร ถ้าเป็นคอนโด 2 ห้องนอนค่ะ ก็ควรมีขนาดที่ประมาณ 45-60 ตารางเมตรนะคะ ถือว่าเป็นขนาดที่คนกำลังได้รับความนิยมในการเช่าอยู่ รวมไปถึงค่ะ ไม่เกินงบส่วนใหญ่ของผู้เช่าด้วยค่ะข้อ 3 เลือกโครงการที่มีจุดเด่นค่ะ อาจจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นประโยชน์กับผู้เช่า เช่นมี co-working space มีฟิตเนส มี rooftop มีวิวแม่น้ำสวยๆ หรือว่ามีสวนส่วนกลางให้พักผ่อนค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ เลือกโครงการที่ให้ผู้เช่า มีสิทธิพิเศษเหมือนกับลูกบ้านค่ะ จะยิ่งทำให้คนเนี่ยอยากจะมาเช่ามากขึ้นนะคะ เหมือนอย่าง Sansiri Family ที่มีบริการพิเศษและโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับทั้งผู้เช่าและก็ลูกบ้านเลยค่ะ และข้อที่ 5 เลือกโครงการที่น่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่าชื่อเสียงของแบรนด์เนี่ยมีผลกับการตัดสินใจของผู้เช่านะคะ ยิ่งเป็นแบรนด์ดังประวัติดี ผู้เช่าเนี่ยก็มั่นใจในเรื่องของคุณภาพ และตัดสินใจเช่าได้ง่ายมากขึ้นค่ะ มาพูดกันถึงเรื่องผลตอบแทนกันบ้างค่ะ ก่อนจะเลือกซื้อคอนโดเพื่อลงทุน เราก็ต้องลองคำนวณผลกันดูคร่าวๆนะคะ ขอแนะนำให้รู้จักกับคำว่า yield หรือว่าย่อมาจาก rental yield ซึ่งหมายถึงผลตอบแทนจากการปล่อยเช่าคอนโดนั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วอัตราที่เราควรได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 6-8% ต่อปี หรือว่าสูงกว่าอัตราเงินกู้ 2%ถึงจะคุ้มกับการลงทุนค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทำเลด้วยนะคะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ส่งผลกับอัตราผลตอบแทนที่ต่างกันออกไปค่ะ ทีนี้พอเราเลือกห้องที่จะปล่อยเช่าได้แล้ว เรามาทำให้ห้องของเรามีจุดเด่นกันค่ะ ลองทำตามทริคต่อไปนี้รับรองว่าห้องของเราเด่นโดนใจผู้เช่าแน่นอน 1 ค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งพร้อมอยู่ แนะนำนะคะว่าให้แต่งสไตล์เป็นห้องมินิมอลกึ่งๆโมเดิร์น 2 ค่ะ ตอบโจทย์เทรนด์การอยู่อาศัยแบบ New Normal ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นมีการกั้นห้องเป็นพื้นที่สำหรับ work from home 3. ประกาศให้เช่าในกลุ่ม Facebook หรือว่าเว็บไซต์ดังๆ ค่ะ แนะนำว่าควรกระจายหลายๆ พื้นที่นะคะ 4. ควรถ่ายภาพคอนโดให้สวยค่ะ เพราะว่าตัวภาพเนี่ยช่วยดึงดูดความสนใจจากผู้เช่านะคะ แนะนำว่าควรถ่ายในแสงธรรมชาติ แล้วก็ใช้มุมทำให้ห้องเราดูกว้าง แล้วตกแต่งคอนโดให้สวยๆ เลยค่ะ และข้อ 5 ค่ะ ให้เอเจนต์ช่วยหาผู้เช่านะคะ ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนแนะนำให้ปรึกษา Plus Property เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาค่ะ ให้บริการทั้งซื้อขายเช่า และยังดูแลทุกขั้นตอนด้วยค่ะ แต่ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าทุกการลงทุนเนี่ยมีความเสี่ยงเราต้องศึกษาให้ดีก่อนค่ะ ต้องสำรวจตลาดสำรวจทำเลและศึกษากลุ่มเป้าหมายให้ชัด นอกจากนี้นะคะ ยังมีปัจจัยอื่นๆ อีกหลายอย่างที่ส่งผลต่อการลงทุนค่ะ ดังนั้นเราต้องพร้อมรับความเสี่ยงที่ตามมา และที่สำคัญไม่ควักเงินจนเข้าเนื้อเรามากเกินไปในการลงทุนค่ะ หวังว่าเทคนิคที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่กำลังสนใจการปล่อยเช่าคอนโดกันอยู่ค่ะ ส่วนใครมีคำถามต่างๆ ในเรื่องของการเงินสามารถคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Sansiri มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคนกันนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ description box ด้านล่างค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Sansiri PLC กันด้วย ส่วนวันนี้นะคะ ทิปและรายการ The Financial ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ